แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร เราจะเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องคิดว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแค่ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครมาแต่เธอชอบลง story ให้ฉันคนนี้ใจว่าเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันนั้นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ
อันไง
ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานเพราะทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร
โอเคค่ะ
และเธอยังมีใจ และหวังเธอมากกว่าสิ่งนั้น
ไปดูเบิร์ดปะ หมดแล้ว
คนนี้ผมจองแล้วนะ ผมจองอนาคตให้เป็นภรรยา
มาทางนี้ อ่ะลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
ให้เชลินดื่มให้เชลินดื่มให้ลูก
เอานิ้วออกก่อน เชอรินเอานิ้วออกลูก เอานิ้วออกไม่เอา
ยัดเข้าไป